เปิดตัวแล้ว realme GT หก เวอร์ชันจีน ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ให้จอสว่าง หกพัน nits พร้อมแบตเตอรี่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ล่าสุดทาง realme ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว realme GT หก ที่อัปเกรดสเปคหลายอย่างเลยครับ และมีความแตกต่างจาก realme GT หก เวอร์ชัน global อีกด้วยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED เป็นแบบแฟลตขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค มีความสว่างสูงสุด หกพัน nits มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เป็นแบบ แปดที แอล ที พี โอ ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร มีแรมให้เลือก สิบสอง กิกและ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่งเทราไบต์บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ มีระบบกันสั่นแบบ กล้อง ultra wide ความละเอียดแปดล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า ส่วนกล้องหน้าความละเอียดสิบหกล้านพิกเซล เซนเซอร์ Samsung เอส ห้า เค สาม พี เก้า ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สมาร์ทโฟน realme GT หก ที่เปิดตัวในจีน มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นสี่พัน บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอมหนึ่งเทราไบต์มีราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ